เมื่อวันอังคารที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว พร้อมรถยนต์บรรทุกน้ำหนึ่งคัน และน้ำดื่มตราสัญลักษณ์นทพจำนวน สองร้อย ขวด ลงพื้นที่ให้การสนับสนุนเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วน หลังเกิดเหตุรถบรรทุกน้ำมันเชื้อเพลิงพลิกคว่ำบนถนนทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งสี่ บริเวณหน้าโรงเรียนโสตศึกษาคาร ตำบลเชื้อเพลิง อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ เหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยหนึ่งราย ซึ่งเป็นคนขับรถบรรทุกน้ำมัน เบื้องต้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งให้การช่วยเหลือ และเคลียร์พื้นที่อย่างเร่งด่วน เพื่อความปลอดภัยของประชาชน และลดผลกระทบต่อการจราจร ในการปฏิบัติการครั้งนี้ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ ได้ร่วมมือกับสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสุรินทร์ ตำรวจทางหลวง ขนส่งจังหวัด พลังงานจังหวัด อำเภอปราสาท และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่กว่า สิบ แห่ง เพื่อควบคุมสถานการณ์ และฟื้นฟูพื้นที่ให้กลับสู่สภาพปกติโดยเร็วที่สุด ความร่วมมือของทุกภาคส่วนในครั้งนี้ สะท้อนให้เห็นถึงความเข้มแข็งของระบบการช่วยเหลือ และความห่วงใยที่มีต่อประชาชนในทุกสถานการณ์ ขอบคุณภาพและข่าว จากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สิบโทวิชาญแสงสี เรียบเรียงข่าว จ่าสิบเอกสมสกุลเภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงาน จากกองบังคับการ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่